สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงของชาวราศีกันย์ หรือลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครเป็นพิเศษ ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัวทักแม่หมอมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์นะคะ โอนเงินค่าครูวันไหนคิวดูดวงก็จะได้วันนั้นเลย ค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่จำกัดคำถามค่ะ ดวงการงานช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรขอให้มีสติให้มากๆ นิ่งให้มากที่สุดถึงจะชนะ หากบางคนตกงานผู้หลักผู้ใหญ่จะสามารถช่วยคุณได้ อาจได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่สำคัญ และมีโอกาสทำสำเร็จด้วย ช่วงนี้หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองผ่อนคลาย หยุดพักเพื่อให้สบายใจทั้งกายและใจด้วยนะคะ ดวงการเงินของคุณไม่ค่อยติดขัด มีใช้สบายใจ ใช้เงินมือเติบ ต่อไปอาจมีปัญหาได้ถ้าไม่รู้จักจัดการให้เป็นระบบ ดวงความรัก คุณจะได้พบรักกับคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัย หรือต่างฐานะ เป็นความรักที่มั่นคงต่อกัน อาจจะไม่ได้มีความหวือหวานัก คนรักอาจจะอยู่ต่างถิ่นกัน แต่ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่พร้อมเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ดวงสุขภาพ สุขภาพจะดีหรือไม่คงขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ อย่าเครียดมากอาจส่งผลถึงโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ได้ สิ่งที่คุณคาดหวังว่าอยากให้สมหวังในเดือนนี้ อาจจะสมหวังได้ยาก เหนื่อยยากกว่าจะสมหวังดั่งใจคิด และจะสมหวังหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับกรรมดีที่คุณเคยทำมาด้วยนะคะ เดือนนี้ให้คุณระวังคนที่มีอิทธิพลกับคุณสักหน่อย อาจตามคุณด้วยเรื่องอะไรไม่ทราบได้ แต่คุณค่อนข้างอึดอัด และเครียดที่หลีกหนีเขาไม่ได้ สำหรับคำทำนายของชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ